ประเพณีบุญบั้งไฟตะไลล้านกุดหว้าของเรานะครับ ท่านผู้ว่ามาชมด้วยตัวของท่านเองนะครับ มาชมกับสายตาของท่านเอง สัมผัสเอง ไปดูใกล้มาแล้ว บั้งนี้ขออยู่ห่างๆ นะครับ
จุดแล้วครับท่าน จุดแล้ว
สนั่น พงษ์อักษร
จุดแล้ว หมุนได้นะครับ หมุนได้ พอมันเข้าที่แล้วก็ขอให้ท่านเข้าสู่บังเกอร์นะครับ
ท่านผู้ชมนะครับ ที่อยู่ในถนนน่ะ ไม่เข้าบังเกอร์นะครับ
ครับ สำหรับท่านไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากัน เข้าให้ผมหน่อยครับ เข้าให้ผมหน่อย หมุนแล้ว หมุนแล้ว
หมุนแล้วครับตอนนี้
เข้าแล้ว
ขึ้นแล้วหรือยัง
โอ้โห เสียงกึกก้องกัมปนาท
ผงาดฟ้า หนึ่งเดียวในโลกนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานครับ
เรามาลุ้นต่อไปว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่ เสียงปรบมือก็แสดงว่าร่มกางสมบูรณ์
ค่ายบั้งไฟเหินฟ้าพญา